Piaget แบรนด์เครื่องประดับชื่อดังจากสวิตเซอร์แลนด์ แต่งตั้ง อาโป ณัฐวิญญ์ เป็น Global Brand Ambassador อาโป ณัฐวิญญ์ ถือเป็นหนึ่งในนักแสดงชาวไทยที่มีภาพการร่วมงานกับแบรนด์ต่างๆ ในระดับโลกอย่างชัดเจนและเป็นที่พูดถึงอย่างต่อเนื่อง จากทั้งสื่อไทยและต่างประเทศในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานี้ไม่ว่าจะจากการสามารถสร้างมูลค่าสื่อ Earned Media Value ในการปรากฏตัวในแต่ละครั้งได้มหาศาล ข้อมูลล่าสุดของ Lefty แพลตฟอร์มออนไลน์ด้านแฟชั่นระดับโลกได้เผยว่า อาโป ณัฐวิญญ์ทำยอดได้ถึง 48 ดอลลาร์ 20 เซนต์ M หรือราวๆ 1,750,330,462 บาทเลยทีเดียว ซึ่งนี่ถือเป็นยอดสูงสุดอันดับหนึ่งของนักแสดงไทยจากการจัดอันดับในช่วงปี 2023 ถึง 2024 เลยทีเดียว การร่วมงานกันในระดับโลกกับ Piaget ครั้งนี้เกิดขึ้นจากการที่อาโป ณัฐวิญญ์ได้มีโอกาสร่วมงานกับแบรนด์ในฐานะ Friend of the Maison คนแรกของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่งานนิทรรศการจัดแสดงผลงานคอลเลกชันเครื่องประดับชั้นสูง Extravaganza High Jewelry จาก Piaget ที่จัดขึ้นที่ประเทศไทยเมื่อเดือนกันยายน 2023 ซึ่งได้มีบุคคลมีชื่อเสียงจากหลากหลายประเทศรวมไปถึงผู้บริหารระดับสูงของแบรนด์เดินทางมาร่วมงานในครั้งนี้ด้วย และอีกหนึ่งโมเมนต์สำคัญที่ตอกย้ำความสำเร็จจากการร่วมงานและปรากฏตัวได้อย่างเป็นที่พูดถึงจากสื่อต่างๆทั่วโลกคือเมื่อช่วงวันที่ 9-11 เมษายน 2024 ที่ผ่านมาอาโป ณัฐวิญญ์นับเป็นอีกหนึ่งคนไทยที่ได้มีโอกาสไปร่วมงาน Watch and Wonder ซึ่งถือเป็นการจัดแสดงนาฬิกาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ได้รวบรวมแบรนด์ผู้ผลิต นาฬิกาชั้นนำทั่วโลกที่จัดขึ้นณเมืองเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์พร้อมกันกับผู้บริหารของแบรนด์และบุคคลมีชื่อเสียงระดับโลกท่านอื่นๆที่ได้เดินทางมาร่วมงานมากมายเช่น กูเลียน มัปเป้ นักฟุตบอลชื่อดังระดับโลกชาวฝรั่งเศส กิเซล บุนดิก นางแบบระดับไอคอน จูเลีย โรเบิร์ต นักแสดงชื่อดังแห่งฮอลลีวูดเป็นต้น และจากความสำเร็จในครั้งนี้ได้เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความเหมาะสมในการส่งเสริมภาพลักษณ์ของแบรนด์ที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานกว่า 150 ปีอย่าง Piaget และยังสามารถทำให้แบรนด์เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายได้มากขึ้นผ่าน passion และมุมมองของคนที่หลงใหลในเสน่ห์ของงาน craftsmanship มากๆอย่างหนุ่มอาโป ณัฐวิญญ์นับจากนี้จะมีผลงานอะไรที่น่าตื่นเต้นของนักแสดงมากความสามารถคนนี้มาให้ติดตามเพิ่มเติม คงต้องรอลุ้นกันต่อไป แต่เราเชื่อว่านี่จะไม่ใช่ข่าวดีสุดท้ายของปีนี้แน่นอน อดดีใจแทนวงการบันเทิงไทยไม่ได้จริงๆที่เหล่านักแสดงชาวไทยสามารถยืนอยู่ในระดับโลกเคียงข้างกับบุคคลมีชื่อเสียงคนอื่นๆได้